สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พบพระคุณพระเจ้ากับอาจารย์เคน วันนี้เป็นตอนที่เต็มไปด้วยพลังความเชื่อมากๆนะคะ หัวข้อของเราคือ ทุกปัญหาต้องคุกเข่าต่อพระนามพระเยซู อาจารย์เคนคะ แค่ชื่อหัวข้อนี้ก็เหมือนประกาศชัยชนะแล้วเลยค่ะ
ใช่ครับลิซ่า ข้อพระคัมภีร์หลักอยู่ในฟิลิปปี สอง ข้อ สิบ ที่บอกเราว่า เพราะพระนามของพระเยซูนั้น ทุกชีวิตในสวรรค์ บนแผ่นดินโลก และใต้พื้นแผ่นดินโลกจะต้องคุกเข่าลงกราบพระองค์ ข้อนี้ไม่ได้พูดถึงแค่การนมัสการในอนาคต แต่พูดถึงฤทธิ์อำนาจของพระนามพระเยซูในปัจจุบันด้วยครับ
อาจารย์คะคำว่าพระนามซึ่งอยู่เหนือทุกนาม หมายความว่ายังไงในทางปฏิบัติคะ
ความหมายตรงไปตรงมามากครับ ถ้าสิ่งใดมีชื่อ สิ่งนั้นอยู่ใต้พระนามพระเยซู ดังนั้น มะเร็ง มีชื่อ ต้องคุกเข่า ความยากจน มีชื่อ ต้องคุกเข่า ความอับอาย มีชื่อ ต้องคุกเข่า ความกลัว มีชื่อ ต้องคุกเข่า ไม่ใช่เพราะเราดัง แต่เพราะพระนามพระเยซูทรงฤทธิ์
ในพระคัมภีร์เราจะเห็นชัดมากว่าผีเองก็รู้จักฤทธิ์อำนาจของพระนามนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ลองดูเหตุการณ์ชายที่ถูกผีสิงอย่างหนักที่เรียกว่าลีเจียน เพราะมีผีมากมาย เมื่อเขาเจอพระเยซู ผีในตัวเขาวิงวอน ขออย่าทรมาน และหนีออกไปทันทีเมื่อพระเยซูสั่ง ผลลัพธ์คือ ชายคนนั้นหายเป็นปกติ มีสติสัมปชัญญะ ชีวิตได้รับการฟื้นฟู ผีรู้ดีว่าพระนามพระเยซูอยู่เหนือพวกมัน
อาจารย์เคนมีตัวอย่างในชีวิตจริงไหมคะ ที่แสดงฤทธิ์อำนาจของพระนามพระเยซู
มีครับ ชายคนหนึ่งติดสุรามาหลายปี วันหนึ่ง เขาอยู่ในสภาพเมามาอย่างหนัก มีคนอธิษฐานให้เขาว่า ในพระนามพระเยซู ขอให้หลุดพ้นจากการติดสุรา หลังจากนั้นไม่นาน เขาอาเจียนอย่างรุนแรง และไม่แตะต้องแอลกอฮอล์อีกเลยตลอดชีวิต นี่ไม่ใช่กำลังใจมนุษย์ แต่เป็นฤทธิ์อำนาจของพระนามพระเยซู
แสดงว่าพระนามพระเยซูไม่ได้มีไว้ใช้เฉพาะในคริสตจักรเท่านั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ พระเจ้าให้พระนามนี้เพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น เมื่อบุตรป่วย เราสามารถพูดด้วยความเชื่อว่า ในพระนามพระเยซู ไอ จงหยุด ไข้ จงออกไป สุขภาพจงไหลเข้าสู่ร่างกายนี้ เมื่อบ้านเต็มไปด้วยความตึงเครียด อธิษฐานว่า ในพระนามพระเยซู ขอให้ความสับสนและการทะเลาะสลายไป ขอให้สันติสุขของพระเจ้าคุ้มครองจิตใจ พระนามพระเยซูนำสันติสุขมาเสมอ
อาจารย์คะ อะไรทำให้พระนามพระเยซูมีฤทธิ์มากขนาดนี้คะ
เพราะนี่คือพระนามของพระองค์ผู้ทรงสิ้นพระชนแทนคุณ พระองค์ผู้ทรงฟื้นขึ้นจากความตาย พระองค์ผู้ทรงประทับเบื้องขวาพระบิดา และทรงอธิษฐานเผื่อคุณอยู่ในเวลานี้ ดังนั้นทุกเข่าจะต้องคุกเข่าต่อพระนามนี้ ไม่ใช่อาจจะ แต่ต้องและจะคุกเข่า
ถ้าอยากสรุปให้ผู้ฟังนำไปใช้ทันที อาจารย์อยากฝากอะไรไว้ไหมคะ
ผมอยากบอกว่าวันนี้อย่าเรียกปัญหาของคุณว่าใหญ่ แต่จงเรียกพระนามพระเยซูว่ายิ่งใหญ่กว่า และประกาศด้วยความเชื่อว่าปัญหาของฉันต้องคุกเข่าต่อพระนามพระเยซู ขออธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบพระคุณสำหรับพระนามพระเยซู ซึ่งอยู่เหนือทุกนาม วันนี้เรานำปัญหาทุกอย่างมาวางไว้ใต้พระนามนั้น และเชื่อว่าทุกสิ่งต้องยอมจำนน เราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อในฤทธิ์อำนาจแห่งพระนามพระเยซู อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
ขอบคุณอาจารย์เคนมากนะคะสำหรับตอนที่เสริมกำลังใจและความเชื่อมากจริงๆ ขอฝากทุกคนไว้ด้วยประโยคนี้ค่ะ ทุกปัญหาต้องคุกเข่าต่อพระนามพระเยซู แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับรายการ พบพระคุณพระเจ้ากับอาจารย์เคน สวัสดีค่ะ